สวัสดีครับ รายการเกาะติดสภาตามดูผู้แทนกับผม Wichit Dittaprasop ครับ ผู้สื่อข่าวอาวุโสหนังสือพิมพ์ทันใจนิวอินไซต์ทีวีทีทีทีวีทีวีออนไลน์ ฝ่ายกฎหมาย หนังสือพิมพ์ทันใจนิวครับ วันนี้เราพบกันในวันที่ 21 เมษายน 2566 ครับ ถ้านับวันนี้ไปถึงวันที่ 14 พฤษภาคมก็เหลือเวลาอีก 20 กว่าวันจะถึงวันเลือกตั้ง นะครับแน่นอนครับพรรคการเมืองทุกพรรคต่างก็มีนโยบายมีแคมเปญอะไรต่างๆออกมาเยอะแยะมากมายทีเดียว ในทั้งที่ผมเองนั้นทำข่าวเกาะติดสภา ระยะเวลา 4 ปีที่ผ่านมานะครับ เราก็เห็นว่าในสภานั้น การปฏิบัติหน้าที่สสนั้นมีทั้งดีบ้างไม่ดีบ้างปะปนกันมาเรื่อยนะครับมีการยื้อยุดฉุดกระชากกันบ้างทำกฎหมายให้ตกบ้างผ่านบ้างอันนั้นถือว่าเป็นเรื่องปกติของระบบรัฐสภา สิ่งหนึ่งที่ทางผมเองได้ติดตามอย่างมาตลอดก็คือว่ามีพรรคการเมืองหนึ่งครับเป็นหรือเรียกพรรคเล็กมีสสหนึ่งเดียว แต่อาจหาญครับ อาจหาญอย่างไรครับ ความอาจหาญในข้อที่2ของคุณหมอระวีมัชมาดลก็คือว่า เป็นพรรคการเมืองเล็ก อาจหาญนะครับประกาศนโยบายว่าจะได้คะแนนเสียงล้านเสียงขึ้นไป โอ้ฟังแล้ว นะครับสสอย่างน้อย5คน อะไรที่เป็นนโยบายที่ด้วยนโยบายในต่อไปนี้ครับประการที่1นี่นะครับ ทำวางท่อผันน้ำโขงชีมูล แล้วก็ปล่อยน้ำลง สู่พี่น้องเกษตรกรภาคอีสาน นโยบายข้อ2ครับที่โดนใจผมมากๆเลยก็คือว่าเรื่องที่ดินทำกินครับ พี่น้องเกษตรกรอยู่มาก่อนแล้วนะครับ อยู่มาวันหนึ่งหลวงไปออกกฎหมายทับประชาชนกลายเป็นประชาชนผิดจะเป็นป่าสงวนป่าเสื่อมโทรมหรือเป็นที่ราชพัสดุ ขณะนี้ นะครับประเทศไทยเรามีกฎหมายฉบับหนึ่งเรียกว่าคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติหรือคทช.แต่คทช.นั้นนะครับเพียงแต่ว่า ให้ออกคำสั่งให้อยู่ได้ แต่นโยบายของพรรคพลังธรรมใหม่ของท่านคุณหมอระวีมัชมาดลบอกว่าก็ไปกันที่เสียใหม่ตรงนี้เป็นที่ป่าสงวนตรงนี้ประชาชนอยู่มาแล้ว ประชาชนที่อยู่มานานแล้วไม่รู้กี่สิบปีไม่รู้ควรที่จะยกเลิกเพิกถอนในเรื่องของ ที่ดินที่เป็นป่าสงวนนะครับแล้วก็มาออกเอกสารสิทธิ์ให้ประชาชนเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นที่เป็นที่ไปอันนี้เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง ในประการที่3ครับที่เราเก็บตกเข้ามาก็คือว่า ผลักดันนะครับ พุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติอันนี้โดนใจครับเพราะว่าผมเองก็เป็นชาวพุทธนะครับเรามองเห็นว่าควรอย่างยิ่งที่จะนำพุทธศาสนามาเป็นศาสนาประจำชาติความขัดแย้งอย่างที่หลายคนหลายฝ่ายพูดถึงนั้นจะไม่มีเด็ดขาดแน่นอนนะครับวันพรุ่งนี้ครับเราจะไปหาคำตอบจากคุณหมอระวีมาชมานนท์และคณะ ซึ่งจะไปพบท่านที่พุทธมณฑลเพื่อสัมภาษณ์ขยายความใน3นโยบายที่ว่านี้และอาจจะมีนโยบายอื่นๆเสริมเข้ามาด้วยนะครับวันนี้เราไปติดตามบางช่วงบางตอน นะครับทั้ง3เรื่อง นะครับในเรื่องของผันน้ำโขงชีมูล ในเรื่องของที่ดินนะครับในเรื่องของ พุทธนะครับ พุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ เราไปดูหัวข่าววันนี้ก่อน นะครับแล้ววันพรุ่งนี้พบกันอีกทีหนึ่ง วันนี้ไปติดตามคลิปบางช่วงบางตอนก่อนครับ
ข้อต่อไปอีสานจะต้องเขียว อีสานเขียวโดยวิธีไหนเราจะมีโครงการโขงเลยชีมูลผันน้ำโขงที่ถูกต้องตามกฎหมายระหว่างประเทศที่ไหลเข้ามาที่จังหวัดเลย ระดับความสูงประมาณ220 เมตร ทำระบบท่อส่งไปอีสานทั้งภาค 20 จังหวัด ต่อไปนะครับ
ครับ
นโยบายออกโฉนดที่ดิน1 ล้านกว่าแปลงภายใน4 ปี
ครับ
คือ การเขตป่านอกเขตป่า
ครับ
ที่ชาวบ้านทำกินอยู่แล้วออกโฉนดให้หมด
โอเค
ไม่ว่าเป็นสปก.ราชพัสดุ ออกพรบยกเลิกให้แต่ไม่ใช่ยกเลิกทั้งระบบนะยกเลิกพื้นที่ที่ประชาชนทำกิน
โอเค
ให้ประชาชนได้ออกโฉนดที่
โอเค
พุทธศาสนาต้องเป็นศาสนาประจำชาติ แล้วประเทศไทยต้องเป็นศูนย์กลางพุทธศาสนาโลก
ครับ